ถ้าอาหารถูกปากก็กินสิลูก
เพคะ อร่อยมากๆเลยเพคะ เดือนฉันอยากว่ายน้ำน่ะ เพคะองค์หญิง งั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เพคะ ไปเดือน เพคะองค์หญิงจัสมิน น้ำเย็นจัง องค์หญิงระวังจมน้ำเพคะ ช่วยข้าด้วย องค์หญิงเพคะ รีบไปตามองค์ราชินีดีกว่า เห็นท่าไม่ดีแล้ว
คุณจัสมิน
คุณกวีช่วยคุณจัสมินด้วย เดี๋ยวฉันไปตามคุณหญิงก่อนนะคะ
ได้ครับ คุณจัสมิน คุณจัสมินตื่นสิครับ ตื่นตื่น
องค์ราชินีคะองค์ราชินี รีบไป รีบใส่เสื้อผ้า ธรรมดาแล้วออกไปเถอะค่ะ องค์หญิงจมน้ำ
อะไรนะนี่เธอดูแลลูกฉันได้ไงถึงจมน้ำ
ขอโทษจริงๆค่ะเพคะองค์ราชินีพอดีว่าองค์หญิงเป็นตะคริวโดยไม่ได้ตั้งตัว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้ารีบตามไปเจ้าไปก่อน
คุณกวีคะคุณจัสมินเป็นยังไงบ้าง
คุณจัสมินไม่หายใจครับ ต้องพาไปโรงพยาบาล
ว้ายตายแล้ว ทำไมลูกฉันเป็นอย่างนี้ล่ะ ลูกแม่
คุณจัสมิน คุณจัสมินไม่ต้องเป็นอะไรนะครับ คุณจัสมินต้องฟื้นนะครับ นี่สองนี่สองชั่วโมงแล้วคุณจัสมินยังไม่ฟื้นเลยนะครับ ต้องพาคุณจัสมินไปโรงพยาบาลแล้ว
เออคือ
ให้คุณจัสมินไปเถอะนะครับ คุณจัสมินจะได้ฟื้น
ก็ได้จ้ะ
องค์ราชินีเพคะเหมือนองค์หญิงจะรักนางคนนั้น
ไม่เป็นไรหรอก
เพคะ
คุณหมอครับ คุณจัสมินจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เออคือ องค์หญิงไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับ องค์หญิงหรอครับ ใช่ครับ เขาคือองค์หญิงจัสมิน องค์หญิงฟื้นแล้วเหรอครับ
นายรู้ได้ไงว่าฉันเป็นองค์หญิง
คุณหมอบอกนะครับ
ฉันขอโทษนะที่ไม่ยอมบอกนาย
ไม่เป็นไรครับ เออคือ ถ้าคุณไม่รังเกียจ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าองค์หญิงไม่รังเกียจเป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ
เออคือ ก็ได้อยู่นะ
ขอบคุณครับ องค์หญิง
เย่ฉันกลับบ้านได้แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าองค์หญิงดีใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ เดี๋ยวผมไปรอที่รถนะครับ
ได้จ้ะ
มินนี่คุณมาได้ไงอ่ะ
ก็ฉันมาหาคุณไงคะ
อย่าทำแบบนี้เลยครับ
ทำไมเหรอคะคุณกวี มันวิเศษวิโสมาจากไหนเหรอ
เขาก็เป็นคนธรรมดานี่แหละครับ แต่คุณอย่าทำแบบนี้เลย
ทำไมเหรอคะกวี ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ
คุณกวีทำอะไรอยู่เหรอคะแฟนคุณมาเหรอ
เปล่าครับ ไปกันเถอะครับ ถ้าคุณมาแล้ว
ได้ค่ะ
ฮัลโหล ป๊าคะ ส่งคนไปสืบเรื่องผู้หญิงที่กวีไปยุ่งได้ไหมคะ
ได้สิลูก
ครับป๊า แค่นี้นะคะป๊า กวีเดี๋ยวรู้กัน กล้าปฏิเสธฉันตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
ถึงราชวังแล้วครับ
ขอบใจนะ
วันนี้มาช้าไปหน่อยนะคะ พอดีว่าต้องนั่งทำการบ้านออกไปซื้อสีแล้วเตรียมเปิดเทอมวันอังคารนะคะ เดี๋ยววันอังคารเราจะทำคลิปเปิดเทอมให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย